เดินทางรัวๆเลยนะคะสำหรับปูตินค่ะ เสร็จสิ้นจากไปไซบีเรียแล้วก็มามองโกเลียแล้วก็กลับไปที่วลาดิวอสต็อกนะคะ ไปร่วมประชุม World Economic Forum ค่ะ ที่เปิดงานแล้วนะคะ ตัดริบบิ้นแล้วล่ะค่ะ World Economic Forum ของรัสเซียนะคะ ก็เหมือนเหมือนกับของตะวันตกเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นของรัสเซียนะคะ ก็จัดขึ้นที่วลาดิวอสต็อกมีกว่า เจ็ดสิบ ประเทศแล้วนะคะ ที่เข้าร่วมในเวลานี้ค่ะ คิดเป็นประชากรโลกเนี่ยราวร้อยละหกสิบก็เกินครึ่งไปแล้วนะคะสำหรับมูลค่าการค้ามหาศาลกับทางด้านของรัสเซียแล้วก็ฝั่งตะวันออกนะคะที่จะมาแทนที่ตะวันตกนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีเลยนะคะสำหรับ World Economic Forum หรือ อี อี เอฟ ของทางฝั่งของรัสเซียนะคะ มาเลเซียเพื่อนบ้านเราก็รีบไปจองเก้าอี้ตั้งแต่หัววันแล้วล่ะค่ะ ก็เนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ เจ็ดสิบ ประเทศเลยผู้เข้าร่วมงานเนี่ย เอ่อ หกพัน คนนะคะ แล้วก็อาจจะมากถึง เจ็ดสิบหก ประเทศด้วย รวมถึงจีน มาเล อินเดีย เวียดนาม เซอร์เบีย แล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะ ก็งานนี้จัดที่วลาดิวอสต็อกนะคะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะ ก็เงินสะพัดทีเดียวนะคะ เวลานี้ค่ะ ปูตินเองก็จะไปเปิดนะคะก็เดี๋ยวคงจะมีภาพข่าวของปูตินที่วลาดิวอสต็อกตามมาให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้เป็นภาพล่าสุดค่ะ เพิ่งเดินทางถึงนะคะ เพิ่งลงจากเครื่องบินค่ะ วลาดิวอสต็อกเองก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการเดินหน้าเศรษฐกิจยุคใหม่ค่ะ ที่จะไปผูกทั้งกับกลุ่มของ เอส ซี โอ ความร่วมมือเซี่ยงไฮ้กับเอเชียกลางนะคะ แล้วก็กลุ่มสมาชิก บริกส์ ที่ตอนนี้มีกระจายไปทั่วโลกเกินครึ่งแล้วนะคะก็เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังจะหันมาชวนเอเชียแปซิฟิกบ้านเรารวมทั้งเอเชียใต้อีกด้วยนะคะ
ซึ่งในการประชุม World Economic Forum ของรัสเซียหรือว่า อี อี เอฟ ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะคะ เป็นการประชุมเศรษฐกิจตะวันออกค่ะ และปูตินเองก็วางวิสัยทัศน์นะคะ ไปไกลถึงปี สองพันสามสิบ ทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะสร้างจุดแข็งจุดใหม่นะคะ ให้กับเศรษฐกิจของตะวันออกไกลนั่นเองค่ะ ที่จะทำให้รัสเซียนะคะ เดินหน้าได้ขึ้นเศรษฐกิจเบอร์สี่ของโลกในเร็วๆนี้ตามที่ปูตินประกาศเอาไว้อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งแขกที่มาถึงแล้วนะคะ ก็มีนายกมาเลนะคะ เพื่อนบ้านของเราไปถึงก่อนสักวันสองวันแล้วนะคะ แล้วก็มีรองประธานาธิบดีของจีนนะคะ หานเจิ้งนะคะ แล้วก็รองนายกของเซอร์เบียนะคะ แล้วก็แขกอีกมากมาย เจ็ดสิบ กว่าประเทศเลยทีเดียวค่ะ กลุ่มสมาชิก บริกส์ นะคะ เอส ซี โอ ความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะคะ ของเอเชียกลางนะคะก็เนี่ยแหละค่ะมากมายนะคะ อินเดียนะคะ รวมทั้งอาเซียนบ้านเราอีกด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ปูตินกำลังจะปราศัยใหญ่นะคะ เดี๋ยวรอฟังกันนะคะ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆของวันนี้ตามเวลาของรัสเซียนะคะ ซึ่งจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกๆปีเลยนะคะที่จะออกมาเปิดเผยแผนงานทางด้านเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่ของรัสเซียนะคะตอนนี้รัสเซียเองก็อยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยค่ะสวนทางกับเศรษฐกิจของตะวันตกที่อยู่ในช่วงขาลงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในปีนี้นะคะจะมาปักหมุดที่เอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะจะมาช่วยจีนอีกแรงหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ส้มก็ได้มาหล่นที่เอเชียบ้านเราแล้วนะคะหลังจากที่ทางด้านของรัสเซียเองหันหลังให้กับตะวันตกนะคะก็งานนี้จะมีสองวันด้วยกันค่ะคือวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้ากันยายนนี้ค่ะ